สวัสดีค่ะแอลบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ ช่วงเช้าเช้าคุณลูกค้าจ๋าวันจันทร์ที่สดใสนะคะ กับรายการแรกเลยนะขออนุญาตรอลูกค้าสักครู่นะคุณลูกค้าจ๋ารอลูกค้าสักครู่นะคะเพื่อไม่มีการเสียเวลานะคะ เรามาซ้อมเต้นกันก่อนเลยนะ ซ้อมเต้นก่อน
เดี๋ยวส่งพี่นางไปต่อ
เต้น ได้ใช่ไหมเต้นได้เต้นเลยคุณลูกค้าจ๋ารายการแรกของเราต้นทุนเจ็ดสิบห้าบาทหืมกางเกงยีนเท่ๆเท่ๆสวยๆกี่ท่านแล้วคะมินจ๋าเราขอห้านะถ้าห้าท่านนะเข้ามาแล้วคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์รอได้เลยนะคะหัวใจรัวๆได้กันเลยนะคะกับช่วงเช้าๆวันจันทร์ที่สดใสวันนี้วันยี่สิบสามไหมคะ วันที่ยี่สิบสามช่วงเช้าๆวันที่ยี่สิบสามสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านอ่าสี่ท่านเดี๋ยวนะห้าท่านสวัสดีคุณลูกค้า ห้าท่านจ้า กี่ท่านนะคะ
หกค่ะ
หกท่านค่ะ อ่ะช่วงเช้าเช้าคุณลูกค้าจากรายการแรกรายการแรกของเรากับรายการแรกของเราเน้นย้ำและรายการแรกของเราอีกครั้งนะคะเดี๋ยวเด้อกางเกงยีนสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านจ้าพูดคุยทักทายเข้ามาได้นะคะตัวนี้ต้นทุนเจ็ดสิบห้าบาทได้กางเกงยีนสวยๆทรงขาสวยมากคุณลูกค้าเลิศเลย ดูค่ะทรงได้นะสไตล์โดนกันเลยนะคะกระเป๋าด้านหน้ากระเป๋าด้านหลังกระเป๋าช่องเล็กๆนะคะตัวนี้จะเป็นงานรวมคุณลูกค้าจ๋าได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานเมกานะคะล็อตไอทีของเรานะคะ โอ้มาจ้าตัวนี้ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของรีวายค่ะคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นแบรนด์ของรีวายนะสีเข้มมาเลยค่ะสีเข้มมาเลยค่ะกระดุมด้านหน้าค่ะลูกค้าจากกระดุมด้านหน้าก็มีป้ายแท็กด้านหลังก็มีค่ะสวยเลยมีตั้งแต่สีนะโทนสีก็มีตั้งแต่เรียบๆสีเข้มสียีนฟอกมาหมดอ่าทักทายพูดคุยเข้ามาได้คุณลูกค้าจากรายการแรกของเรานะคะเป็นกางเกงยีนคุณผู้ชายนะคะตัวนี้เป็นรวมแบรนด์นะคุณลูกค้าถามหาแบรนด์อะไรมีมาหมดเลยนะจะเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ขึ้นห้างมีแบรนด์แต่ fast fashion ไม่ fast fashion รวมอยู่ในนี้ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Gap ค่ะป้าตัวนี้สวย
สวัสดีคุณ ก็แค่คนคนหนึ่งนะคะพี่เขาทักทายเข้ามานะคะงานดีค่ะ
อ่าสวัสดีคุณพี่ที่ทักทายเข้ามานะคะคุณพี่สนใจ ซี เอฟ ได้เลยนะคะไม่แน่ใจว่ากี่ท่านนะคะพูดคุยทักทายเข้ามาได้รายการอ่าช่วงเช้าๆของเราเน้นเป็นท่อนล่างกางเกงรีวายก็ไม่เชิงกางเกงอ่าเป็นแก๊ปเป็นแบรนด์ล้วนก็ไม่เชิงตัวนี้จะเป็นแบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้างค่ะคุณลูกค้าจากค่ะมาอุ้ยตัวนี้เท่มากอะตากล้องเห็นไหมคะ โอ้โหเท่มากเดี๋ยวตัวนี้นะเราขอรีวิวอ่าก่อนที่จะจบไลฟ์นะตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Express โอ้โห แก๊ปตัวนี้
พี่บอยสั่งด้วยค่ะ
อ่าสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านจ้า รายการแรกรายการแรกเราไม่รีบคุณพี่ขาวันนี้เราไม่รีบนะคะคุณพี่ขาฝนตกไหมคะคุณพี่บอยค่ะฝนตกไหมอยู่ที่บ้านนะคะสมุทรสาครเมื่อวานนี้ตกไหม
ตกค่ะ
ตกค่ะมิ้นเป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะ <laughs> ปทุมแต่ว่ารู้ด้วยว่าฝนตกหรือเปล่า
จังหวัดปทุม ทำงานมาทำงาน
มาทำงานอ๋อตัวนี้โอ้อยากล่วงมากอ่ะตากล้องค่ะเอาตากล้องประสานอ่ะอ่ะคนถือไม้ค่ะอ่ะแขวนค่ะดูค่ะทรงกระบอกเล็กกระบอกใหญ่ตัวนี้เป็นแบรนด์ของแก๊ปนะคะ ส่งได้นะคุณลูกค้าส่งได้สไตล์โดนนะมีมาหมดเลยนะคะตัวนี้นะเป็นแบรนด์ของอะไรเอ่ย อ่ะตัวนี้เป็นแบรนด์ของ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะคุณลูกค้าค่ะอ่าเอาไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะอ่ะตัวนี้เป็นแบรนด์ของ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะเป็นกระบอกเล็กๆเนื้อผ้าค่ะคุณลูกค้าจ๋าเนื้อผ้าจะเป็นแบบว่าอ่าเดรนิมผสมยีนหนาๆนิดนึงนะคะแต่ว่าริมไม่ริมอันนี้เราไม่แน่ใจนะลูกค้าจ๋าแต่ว่ากระดุมหรือเป็นด้านหลังของเรานะคะจะมีติดประมาณแบบนี้ค่ะเป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม กระดุมด้านหน้าอยู่ครบแด้คุณพี่อยู่ครบนะไม่ครบคุณพี่ต้องเอามาเปลี่ยนแต่ว่าเรารู้อย่างเดียวว่ากระดุมด้านหน้าครบนะทรงได้สไตล์โดนจากตัวนี้เป็นแบรนด์ของโอนาวีโอขอขออภัยค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะเป็นแบรนด์ fast fashion ด้วยนะคะ
อ่าพี่บอยบอกว่าหัวหินฝนไม่ตกค่ะ
อ่าหัวหินฝนไม่ตกคุณพี่อยู่ใกล้ทะเลไหมคะคุณพี่คะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะกินต้มไก่ <laughs> ต้มไก่ตั้งอีสานใช่ไหมกล้วยถ้าภาคกลางกินอะไร
ก็ ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งนี่
ผัดไทย
ผัดไทยผัดไทยจังหวัดของพี่เขาต้องเป็นผัดไทยใช่ไหม
ไม่ใช่
ภาคกลางอ๋อภาคกลางนึก
เป็นแนวซีฟู้ด
อ๋อซีฟู้ดใช่ไหมคะพี่คะหนู
กินกุ้งหอยปู
อ่ากินกุ้งหอยปูปลาหนูก็จะเป็นแบบต้มไก่อย่างเดียวเอาไปต่อที่แบรนด์ American Eagle ค่ะคุณพี่ค่ะ American Eagle นะตัวนี้เป็นสียีนฟอกค่ะคุณพี่ค่ะแล้วก็ได้แบรนด์ด้วยนะ อ่าด้านหน้าของเขาค่ะคุณลูกค้าจากตัวนี้เป็นซิปนะซิปฮะแบบรูดได้แต่ว่าด้านหน้าตรงนี้เป็นกระดุมนะเป็นของ American Eagle ค่ะ สีดำ สียีน black ค่ะคุณลูกค้าจ๋าสียีน black นะคะสีดำตัวนี้ด้านบนของเขาค่ะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นแบบเรียบๆนะทรงขาจะเป็นกระบอกประมาณแบบนี้กระบอกจะไม่ไม่เชิงว่าเล็กเกินไปนะอาจจะเป็นกระบอกเล็กนะไม่เดฟด้วยทรงสวยสไตล์ได้นะแล้วก็เป็นสีดำด้วยนะคะอุ้ยเข้มมากตัวนี้ต้นทุนต่อชิ้นค่ะคุณลูกค้าจ๋าเจ็ดสิบห้าบาทอุ้ยลืมบอกราคาลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าลูกค้าไม่ถามเข้ามาด้วยนะกระสอบนี้ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทคุณลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นร้อยตัวบวกลบคุณลูกค้าไปต่อที่แบรนด์ของโอนาวีค่ะตัวนี้เป็นแบรนด์โอนาวีนะคะกระบอกตรงนิดนึงนะแต่ว่าทรงเขาจะออกด้านข้างนิดนึงนะเป็นแบรนด์ของโอนาวีนะคะกระดุมก็ตีตามมาเป็นโอนาวีเหมือนกันค่ะสำหรับตัวนี้เป็นสียีนฟอกแต่ว่าไม่ได้ฟอกจนจนมองไม่เห็นความเข้มนะสำหรับตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไปต่อค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจเป็นแบรนด์ของอะไรเอ่ยแต่ทรงได้นะทรงได้สไตล์โดนนะคะ นี่เป็นแบรนด์ของตัวนี้ค่ะ ด้านหน้ามีเป็นกระเป๋าช่องเล็กๆนะคะ ตัวนี้ให้ด้วยสีเข้มมากทักทายกันได้คุณลูกค้า สนใจกระสอบนี้ได้ตามรีวิวนี้ด้วยค่ะ หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะ เอาไปลุ้นเองเอาไปเปิดเองก็ได้ ไปต่อที่แฟชั่นแต่งขาดบ้างทำไมหนึ่งกระสอบหลากหลาย ขาดก็ขาดสวยขาดสวยขาดแฟชั่นขาดแนวแนวสไตล์เด่นมาเลยค่ะ กระเป๋าด้านหลังค่ะ เป็นแฟชั่นนิดนึงค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะสำหรับคนที่ใส่เป็นแฟชั่นกระเป๋าอ่าแฟชั่นเราไม่ว่าตัวนี้เป็นแต่งขาดตรงเข่านะคะขาดเข่าแฟชั่นนะคะ อ่ะทักทายมาได้ค่ะ พูดคุยมาได้ อะไรนะคะ ลูกค้าหกท่านสวัสดีคุณลูกค้าหกท่านค่ะ ช่วงเช้าๆนะคะ นี่ไปต่อค่ะ ไปต่อเลยไปต่อกันแบบรัวๆ ตรงนี้เป็นกระบอกใหญ่นิดนึงนะคะ กระบอกใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นซิปเหมือนเดิมค่ะ เป็นกระบอกใหญ่นะคะ สีค่ะจะมีลูกเล่นตรงเข่านิดนึงนะคะ สีเข้มด้านข้าง แล้วก็ตรงเข่าจะเป็นสียีนฟอกนิดนึงนะคะ อ่าตัวนี้เป็นแบรนด์ของโปโรนะคะ ไปต่อจ้าโปโรก็มีมาแก๊ปก็มีมาโอนาวีก็มีมา เอช แอนด์ เอ็ม เราก็มีมาไปต่อที่แบรนด์ของ Calvin Klein จ้า ตัวนี้เป็น Calvin Klein ค่ะลูกค้าจ๋าด้านหลังนะเขาก็จะเป็นป้ายตรงยี่ห้อของเขาเป็นสีดำค่ะ ก็เป็นแบรนด์ของ Calvin Klein ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนะตัวนี้จะเป็น ทรงกระบอกตรง แล้วก็จะตัวใหญ่ๆนิดนึงนะไซส์ตัวนี้นะคะ น่าจะประมาณ เอ็กซ์ แอล กันเลยนะคะอ่าเรื่องความยาวเนี่ยจะประมาณสี่ส่วนสำหรับคุณลูกค้าที่สูงเกินไปนะคะสำหรับตัวนี้เป็นของแบรนด์ Calvin Klein นะคะเอาคุ้มเลยคุณลูกค้าที่ได้ไปนะบอกได้เลยค่ะ คุ้มมากนะคะ คุ้มเลยสีดำบ้างค่ะ สีดำสียีนแบล็คค่ะ โอ้โหได้มากอะ่ะได้เลย แต่ตัวนี้เป็นงานผู้ชายคุณผู้หญิงอยากสวมใส่ก็สามารถใส่ได้ ตัวนี้สีดำดำสวยดำมีเสน่ห์กันเลยทีเดียวอ่ะไปต่อที่ตัวนี้จะเนื้อผ้าหนาขึ้นมานิดนึงค่ะ อุ้ยเป็นแบรนด์ของ Wrangler จ้าเดี๋ยวนะขอดูทรงนิดนึง ตัวนี้จะเป็นทรงกระบอกตรงค่ะ ตรงมากนะคะแต่ว่าขาของเขาจะเป็นชายประมาณนี้นะคะ ชายประมาณนี้เป็นขาแฟชั่นนะคะ แล้วก็แบรนด์ตัวนี้เป็นของ Wrangler ค่ะ เนื้อผ้าจะขึ้นมา เนื้อผ้าหนานิดนึงนะเนี่ยค่ะ Wrangler แต่ป้ายป้ายไม่ไม่ไม่สำคัญค่ะลูกค้าจ๋ากระดุมด้านหน้าก็ตีตามมาเป็นของ Wrangler เหมือนกันอ่ะทักทายเข้ามาได้กี่ท่านแล้วคะ
ห้าค่ะ
อ่ะสวัสดีคุณลูกค้าค่ะท่านไม่ไปเลยอ่ะ คุณพี่คะสวัสดีคุณลูกค้าอีกท่านอีกครั้งค่ะ คุณลูกค้าจ๋าห้าท่านนะคะ โอ้มาค่ะ มาต่อที่สีดำของเราค่ะดำแต่ตัวนี้เป็นดำเหมือนยีนฟอกค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสีดำยีนฟอกนิดหนึ่งนะแต่ว่าตัวนี้จะไม่ดำไม่ดำเข้มเท่าไหร่นะคะ
อ่ะพี่บอยบอกว่ารีวายชายเอรอนะ
อ่าได้ค่ะ คุณพี่บอยค่ะได้เลยนะคะอ่าพี่บอยเป็นลูกค้าใครคะ
ป่วย
ของกล้วยกล้วยสวัสดีพี่บอยมามาค่ะสวัสดีพี่บอยเร็วเร็วสวัสดีพี่บอยก่อนพี่บอยอยู่
ยาวมาเลย
โอ้ยุดลาวมาแล้วสวัสดีคุณพี่บอยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่บอยแบบท่าเต้นได้ไหมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยสะบัดด้วยสะบัดด้วยอ่ะกล้วยสวัสดีแล้ว คุณพี่บอยค่ะ แต่ว่ารีวายต้องต้องแจ้งก่อน ว่ารีวายเกรด A ด้วยใช่ไหมคะคุณพี่บอยรีวาย แล้วก็เกรด A เดี๋ยวขอนับนิ้วก่อนนะ <laughs> คุณพี่บอยค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ตั้งแต่เริ่มรีวายใช่ไหมคะกล้วย
ค่ะ
เกรด A ด้วย
เกรดเอค่ะ
คุณพี่บอยอ่ะ อ๋อส่งดีเกินคุณพี่บอยค่ะ เอารีวาย drop ลงมานิดนึงได้ไหมเอาเป็นเกรด B เดี๋ยวบอกกล้วยให้ ตอนนี้กล้วยได้ยินหมดแล้ว
ห้าพันห้า
ก็มีไอที่ห้าพันห้าแต่ของพี่บอยค่ะเดี๋ยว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 ถ้าถึงคิวถึงรอบเดี๋ยวให้น้องเขาทักทายไป แต่ว่าของมันไม่ค่อยมาพี่บอย แต่ว่าเอาเป็นเกรด B ไปก่อนเนาะเดี๋ยวให้น้องก็จะหาทักหาเนาะถ้าเปิดจองนะคะ คุณพี่บอยค่ะ ไม่ลืมอะไรนะจ๊ะ เก้าท่านสวัสดีคุณลูกค้าเก้าท่านสีดำจ้า ดำเข้มเข้มค่ะ คุณลูกค้าจ๋าตัวนี้เข้มมากนะคะโอ้โหคุณพี่บอยค่ะ ทักทายเข้ามาได้ เดี๋ยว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 คุยกับกล้วยต่อเลย อ่ะอ่ะตัวนี้ค่ะกระบอกทรงตรงค่ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ของ Wrangler จากคุณพี่บอยค่ะเอากระสอบนี้ไปก่อนได้นะ แบรนด์จะเยอะๆนิดนึงค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Wrangler นะคะ ด้านหน้าเป็นซิปค่ะ ไม่มีที่เกาะเกาะตรงนี้ได้ไหมอ่าเป็นซิปค่ะคุณลูกค้าจับแต่แต่ตัวนี้นะซิปเดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปดูอีกรอบนะกระดุมเขาอาจจะชำรุดนะคะ เป็นแบรนด์ของ Wrangler ค่ะ ขอทรงรุ้งทรงรุ้งทรงรุ้ง ตัวนี้เป็นทรงลุงค่ะคุณลูกค้าจะออกด้านข้างนิดนึงนะคะ แล้วขาของเขานะคะก็อยู่ประมาณสามส่วนสี่ส่วนนะคะ แล้วก็แบรนด์ตัวนี้เป็นของโอนาวีเดี๋ยวลูกค้าบอกว่าทำไมมีแบรนด์หลากหลาย มีแบรนด์ทั้งสองงานสองโซน เพราะว่าตัวนี้เป็นงานรวมนะคุณลูกค้าจ๋า อันโอ้ขอขออภัยค่ะ Uniqlo ค่ะ คุณลูกค้าจ๋า Uniqlo นะคะ เป็นแบรนด์รวม เพราะว่าตัวนี้เป็นงานรวมเป็นงานไอทีคุณลูกค้าจ๋าแล้วก็ได้ทั้งแบรนด์รวมได้ทั้งไซส์รวมด้วยนะคะ ไปต่อที่บานาน่าค่ะ อุ้ยตัวนี้เท่มาก
สวัสดีคุณพี่ออนอุมาด้วยนะคะพี่ออนอุมาทักทายเข้ามานะคะ แล้วก็พี่บอยบอกว่า Happy Birthday ย้อนหลังน้องตู้
อ๋อขอเป็นเพลง ขอเป็นเพลง ขอพี่บอยขอมา ขอเป็นเพลง Happy birthday to you Happy birthday to you เฮ้ยเฮ้ย Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ค่ะ โอ้พี่บอยอ่ะ พี่บอยรู้ด้วยอ่ะ พี่ยังไม่รู้เลยนะงานวันเกิดกล้วย
พี่แอลอยู่ด้วยกันตั้งนาน
เราเลี้ยงอะไรวันนี้ <laughs> หมูกระทะอ่ะขอบพระคุณคุณพี่บอยที่ทักทายเข้ามานะคะว่าเกิดวันไหนวันนี้เหรอคะ พี่บอย ขอรีวายกล้วยเลย พี่บอย ขอรีวายกล้วยเลย แอลไม่มีนะ เพราะว่ามันไม่มา พี่บอยค่ะ มันไม่มีมานะอ่ะหยอกหยอกค่ะเอาไปต่อที่บานาน่าค่ะป้าสีเข้มมาก สีเข้มมาเลยค่ะ คุณพี่คะตัวนี้น่าจะไซส์ประมาณไซส์ S นิดหนึ่งนะคะ อ่ะไปต่อค่ะ อ่าแบรนด์ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ ดี เค เอ็น วาย ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของ ดี เค เอ็น วาย นะคะอ่ะด้านหลังก็เป็นแบรนด์ของ ดี เค เอ็น วาย ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสวยเลยอ่ะได้เลยอ่ะคุ้มมากนะคะ F ได้ F เลยค่ะ F ได้ F เลยนะคะทักทายเข้ามาได้นะคะตัวนี้ค่ะ ด้านบนเขาเป็นทรงลุงนิดนึงด้านล่างเป็นทรงกระบอกตรงนะคะสวยๆแบบนี้ก็มานะ เอาไปรีดนิดนึงเอาไปซักนิดนึงค่ะเอาทรงลุงมาอีกแล้วค่ะทรงลุงมาอีกแล้วขอคนตัวใหญ่ๆนิดนึงค่ะไซส์ประมาณไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท ต้นทุนต่อชิ้นคุณลูกค้าจะ เจ็ดสิบห้า บาท ไม่ได้ขายเป็นชิ้นนะเราขายยกขายเหมาเน้นย้ำที่คุณภาพเกรด A ตัวนี้ค่ะทรงลุงตัวใหญ่ๆค่ะ เป็นของทอมมี่ค่ะป้าทอมมี่ ทอมมี่เลิศมาก แล้วไซส์นะเป็น oversize ใหญ่ๆนิดนึงค่ะ น่าจะประมาณ สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ แต่ว่าความใหม่ค่ะ ด้านหลังค่ะคือแบบจึ้งมากนี่ค่ะคุณลูกค้าได้เลยนะ F ได้ F เลยนะคะ เราขอสียีนฟอกบ้างค่ะ สียีนฟอกทรงสีสวยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์ของอะไรนะ เขามีแบบเหมือนปีผลิตบอกด้วย หรือว่าเป็นไซส์อันนี้ไม่แน่ใจค่ะ สี่แปดสี่ค่ะ สียีนฟอกนะคะ ฟอก อุ้ยยีนฟอกก็ได้ ยีนเข้มก็ดีนะคะ กระบอกตรงก็ได้ขาเดรฟก็มีนะคะ ทรงรุงก็มานะคะทรงปลาก็อยู่ในนี้ อุ้ยได้ค่ะ อันนี้เป็นแบบเดนิมบางๆนิดนึงค่ะนะคะ ไม่ได้เป็นแบบว่าเนื้อผ้าหนานะคะ อุ้ยตัวนี้ไปต่อค่ะที่แบรนด์แก๊ปนะคะ ตัวนี้เป็นทรงลุงอีกแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นทรงลุงนิดนึงนะคะ ไซส์ใหญ่ๆนิดนึงนะคะ อ่า เป็นแบรนด์ของแก๊ปค่ะ ไซส์ของเขาอยู่ประมาณ สามสิบหก นะคะ สามสิบหกเอาเอาใหม่สามสิบหก สามสิบสี่ค่ะ สามสิบหก สามสิบสี่ค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของแก๊ปนะคะ ได้ทุกทรงได้ทุกสไตล์แล้วได้ทั้งหมดนี้เลย จะหยิบตัวไหนขึ้นมานะคะ แบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้าง อ่าจำนวนชิ้นของเราร้อยตัวบวกลบนะคะ โอ้มาอีกแล้วจ้าทรงได้สไตล์โดนนะคะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์ของอะไรผ่านรวดเร็วทันใจเลย อุ้ยขอเป็นแฟชั่นบ้างค่ะ นี่แต่งขาดมาเลยค่ะ ขาดกี่จุดเนี่ยหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้าจุด ขาดแฟชั่นค่ะ แต่ภาพรวมๆสีเข้มมากนะคะ แล้วก็ด้านหน้าของเขาเป็นซิปนะคะ ด้านบนเป็นกระดุมแฟชั่นเหมือนเดิมค่ะ สีเข้มมาเลยนะคะ เป็นยีนแต่งขาดแฟชั่นสีสวยนะคะ เราขอคนแบบว่าไม่ได้สูงมากนะคะสำหรับตัวนี้นะ สูงไม่มาก แต่ใส่ยีนแล้วเท่ใส่แล้วเก๋าบอกได้เลย ความยาวแต่ละตัวนะคะคุณลูกค้าจ๋าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสูงของลูกค้าแต่ละท่านด้วยเดรนิมแบบบางๆค่ะ ไปต่อจ้ากับแบรนด์ของโอนาวีค่ะ โอไม่ใช่ค่ะคุณลูกค้าจ๋า Uniqlo ค่ะ <laughs> กลับมาได้ด้วย เล่นคนเดียวอ่ะแบรนด์ของ Uniqlo ค่ะ สีดำค่ะ เข้มมาก สียีนแบดค่ะ เป็นเดนิมบางๆ ผสมเนื้อยีนค่ะ ตัวนี้ค่ะ น่าจะไซส์อยู่ประมาณไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นแบรนด์ของอะไรเอ่ย Wrangler ค่ะ ตัวนี้เป็น Wrangler ค่ะคุณลูกค้าจ๋าสียีน black นะคะ สียีนดำโอ้ยคนคนคนรอเอาผ้าเนี่ยกับมืออยู่อย่างเงี้ย มืออยู่อย่างเงี้ยรีบรีบเกินอ่ะ คนเอาผ้าอ่ะขอเป็นเนื้อหนาๆนิดนึงค่ะ เนื้อหนาๆทรงได้สไตล์โดนกระบอกตรง ตัวนี้ตรงมากคุณลูกค้าตรงมากนะคะ ตรงมากเลยแล้วทรงสวยมาก แล้วเป็นโทนสีที่เข้มก็ไม่เข้ม ซีดก็ไม่ซีด ยีนฟอกก็ไม่ใช่ฟอก สีพอดีพองาม ความสวยตัวนี้สวยมากดูค่ะ เป็นกระบอกทรงตรงนะคะ แล้วก็เอวเล็กๆนิดหนึ่งนะคะ ไปต่อที่แบรนด์ซาร่าค่ะ ซาร่าค่ะ ตัวนี้ซาร่าสีอะไรเนี่ย เทา อ่า ตัวนี้เป็นแบรนด์ของซาร่าสีเทาค่ะ ด้านหลังก็เป็นแบรนด์ของซาร่านะคะ สีเทานะคะ โอ้ขอเป็นแฟชั่นกระดุมด้านหน้านิดนึงซิปเราแบบเจอไปหลายตัวแล้วนะ ขอเป็นกระดุมนิดนึง กระดุมแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระดุมด้านหน้านะคะ สามารถอ่าใส่กระดุมแบบนี้เป็นแฟชั่นแบบนี้ได้ แต่ว่าขอคนไซส์ S ตัวนี้จะเป็นแบบว่าเนื้อผ้าหนาขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วก็ไซส์ S เป็นแบบทรงขาเดรฟค่ะ ตัวนี้คุณผู้หญิงใส่ได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เป็นขาเดรฟค่ะ ขาเดรฟแบบนี้ค่ะ สวยเลยส่งได้สไตล์โดนนะคะ ตัวนี้นะคะอ่ามาต่อที่สีน้ำเงินค่ะ นี่น้ำเงินแบบนี้ก็มีมานะคะอ่าแบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้างติดมาหมดเลย F ได้ F เลยอย่ารอช้าค่ะ คุณลูกค้าอย่าอุ้ยตัวนี้เป็นแบรนด์ของโอนาวีนะ แต่ว่าเขาโดน ป้ายเขาอาจจะเป็นแบบว่าไม่เข้ม แต่เป็นแบรนด์ของโอนาวีเดี๋ยวให้ให้คุณลูกค้าดูกระดุมนะคะ ตัวนี้เป็นของโอนาวีนะ เป็นทรงกระบอกเล็กนะคะ โทนสีน้ำเงินนิดหนึ่งนะคะ มาต่อจ้า มาต่อเลย มาต่อเลย ทรงได้สไตล์โดน มาต่อเลยค่ะอ่ะสีดำค่ะ สีดำกี่ท่านละจ้า
สี่ค่ะ
สวัสดีคุณลูกค้าสี่ท่านนะสีดำค่ะคุณลูกค้าสีดำเป็นทรงลุงนะคะ สไตล์แบบนี้ก็มีมานะคะ F ได้ F เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าอย่ารอช้านะคะ F ได้ F เลยนะคะสนใจนะคะไปอีกหนึ่งตัวค่ะกับแบรนด์ของโอนาวียีนสีดำสียีน black ค่ะ ตัวนี้เป็นทรงรุงนิดนึงนะคะขอคนไซส์ใหญ่ๆนิดนึงตัวนี้จะคะไซส์ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล คุณลูกค้าจ๋าคะมาหมดเลยแต่เรารู้อย่างเดียวว่าแบรนด์คือจึ้งมากแม่จ๋าแบรนด์โอ้โหคุณพ่อหาแบรนด์คือเลิศเลยอ่ะตัวนี้เป็นของโอนาวีค่ะสียีนฟอกนะคะ คุณแม่สีแบบโอ้โห เราสีเราไม่ว่านะเข้มบ้างไม่เข้มบ้างนะแต่เรารู้อย่างเดียวอ่ะแบรนด์เยอะมากสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ขายแนววินเทจอยู่แล้วเอาไปได้เลยคุณลูกค้าจ๋าอ่ะแบรนด์ตัวนี้ค่ะเป็นของ American Eagle คุณพี่ American Eagle ค่ะด้านหลังค่ะก็เป็นแบรนด์ของ American Eagle ค่ะคุณลูกค้าจ๋าแต่ว่าสีตัวนี้สวยมากเป็นแบรนด์ของ American Eagle นะคะ อ่ะอันนี้เราก็แบบ ประมาณการนะคุณลูกค้าประมาณการจริงๆเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดนะคะเดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปลุ้นกันอีกรอบไปลุ้นกันอีกต่อหนึ่งนะคะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวด้านหลังของเรานะให้คุณลูกค้าไปลุ้นนะคะว่าทรงเป็นแบบไหนสไตล์เป็นยังไงหรือสำสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สายลุ้นนะเอาไปลุ้นเองก็ได้เอาไปเปิดเองก็ได้ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นงานรวมเป็นงานไอทีหรือคุณลูกค้านะไม่ได้ขายเป็นแบบว่างานรวมนะของเรามีเป็นแยกงานญี่ปุ่นก็มีงานอเมริกาก็มีจะไม่ได้รวมกันเพราะว่าสินค้าบริษัทบัคของเราค่อนข้างเยอะโอ้อีกสักสองตัวแล้วกันรักพี่เสียดายน้องรักน้องก็เสียดายพี่เอาทั้งสองเลยคุณพี่ค่ะเอาทั้งพี่ทั้งน้องไปเลยเอาไปต่ออีกสักหนึ่งตัวจากตัวนี้เป็นแบรนด์ของรีวายค่ะคุณลูกค้าค่ะรีวายนะคะเป็นเนื้ออ่ายีนหนาๆขึ้นมานิดนึงนะคะด้านหน้าก็ตีกระดุมมาเป็นของรีวายนะคะอ่ะส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปลุ้นกันต่ออีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะที่สนใจนะคะสามารถติดต่อ หรือติดตามได้หลากหลายช่องทางค่ะคุณลูกค้าตั้งแต่มีช่องทาง ไลน์ก็ได้ Facebook ก็ได้โทรสอบถามก็ได้หรือจะเข้ามาที่หน้าบริษัทก็ได้ค่ะบริษัทบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นคุณลูกค้าจ๋าสะดวกตอนพักเที่ยงได้เลยค่ะยินดีบริการลูกค้าทุกท่านนะฝากไว้อีกสองช่องทางค่ะคุณลูกค้าค่ะคือช่องทาง TikTok นะคะอ่า YouTube ไปยังคะไปแล้วแล้วก็ช่องทาง YouTube ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Instagram นะคะขอปิดจ็อบที่ตัว Express เข้มมากแม่จ๋าบอกเลย เข้มมากสวยๆกันเลยนะคะอ่ะรายการนี้นะคะสำหรับรายการนี้ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะคะขอบคุณค่ะ